ผมมีความภูมิใจที่จะนำเสนอสายเลือดใหม่ของ THAI fight New Power นะครับ รูปร่างหน้าตาของเขานี่บอกได้เลยว่าเปิดตัวในวันนี้นะครับได้แฟนคลับสาวๆอีกมากมายแน่นอนนะครับพบกับเขาทั้งสองคนเลยนะครับ อองตวน Pinto และวิกเตอร์พินโต เอาละครับต้อนรับสองพี่น้องพินโตด้วยครับ โอ้โห ถือว่าเป็นนักมวยไทยที่หล่อเหลาเอาการมากและที่สำคัญนะครับพูดไทยได้ชัดเปราะเลยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักพวกคุณอีกครั้งครับ
สวัสดีครับผมอองตวนปาโตครับอายุ ยี่สิบสอง ปี
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อวิกตอร์ปินโต แต่ว่าเรียกผมว่าลีโอดีกว่า ผมอายุสิบเก้าปีครับ
อ่า ทั้งคู่นี่เป็นพี่น้องกันนะครับมาจากประเทศ
ฝรั่งเศสครับ
มาจากฝรั่งเศสคุณสองคนเคยเถียงกันไหมฮะว่าใครหล่อกว่ากัน เคยเถียงกันไหมฮะน่าจะไม่เคยเพราะหล่อทั้งคู่นะฮะถามแบบนี้เลยดีกว่าว่าโอ้โหหน้าตาหล่ออย่างกับนายแบบแบบนี้แล้วทำไมมาชกมวยไทยล่ะครับหลงไหลอะไรในศิลปะมวยไทยครับ
คือใจมันรักอะพี่
ใจมันรักนะครับโอ้โห อ่ะ
คือคือชกมวยมาตลอดก็ต้องต้องเลือกเอา ก็ผมอยู่กับมวยไทยมาตลอดก็ต้องเลือกนะครับ
ฮะคนนี้บอกใจมารักคนนี้บอกต้องเลือกนะฮะอยู่คลุกคลีกับมวยไทยมาตลอดเลยนะครับและเหตุผลที่คุณสองคนอยากเข้ามาสู้ศึก thaifight นี่เพราะอะไรครับ
คือที่จริงแล้วก็ติดตาม thaifight ตั้งแต่ปีแรกเลยเนาะแล้วก็
ครับ
คือชอบมากนะครับเป็นรายการมวยที่ยิ่งใหญ่
ครับ
นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออยากจะเข้ารายการนี้อยากจะโชว์ฝีมือให้ทุกคนได้ได้อ่าได้ดูอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่าครับอ่ะวิกเตอร์ล่ะครับ
ใช่ก็เหมือนกันนะครับก็ดูชมมาตลอดนะครับ ก็คือแบบว่าเป็นเป็นโอกาสที่ว่าโชว์ฝีมือได้ยังยังสวยงามออกทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าจากนี้ต่อไปนะครับเวทีมวยเนี่ยจะไม่ต่างกับเวทีคอนเสิร์ตแน่นอนมีป้ายไฟชื่อคุณสองคนแน่นอนฝากอะไรบอกกับแฟนๆของคุณเลยครับ
ก็ ขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยช่วยดูมวยกันเยอะๆอย่าลืมมวยไทยนะฮะอย่าลืมว่ามวยไทยเป็นกีฬาของคนไทยนะฮะอันดับหนึ่งแล้วก็สำหรับผมเองก็ผมสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
ครับผม ครับผมวิกเตอร์ครับ
ก็ อย่าลืมมวยไทยนะครับ ประเทศไทยมีทะเลมีช้างแล้วมีมวยไทยด้วย ถ้ามีมวยไทยประเทศไทยก็ไม่ใช่ประเทศไทยแล้วครับ
และนี่แหละครับสองพี่น้องพินโต
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณมากเลยนะครับพบกับแมทธิวบนเวทีต่อเลยครับแมทธิวครับ
บ
ขอบคุณครับณเดชน์ครับและขอบคุณพี่น้องปินโตนะครับทั้งสองคนเลยเชื่อว่าต้องมีแฟนๆของเรานะครับรอวันที่เขาจะได้ขึ้นชกบนเวที thaifight ครับ